คือพีบี โอ้ยโหสุดยอดเลย Hey what's up man What's up What's up man What's up man What's up What's up man What's up man ไอ้เฮลิคอปเตอร์เว้ยยิง ปัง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  ปัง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  โคตรแรงเลย โอ้โห ตาย เฮ้ย ปัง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 ตายหอมอยู่ไหนวะ เฮ้ยหออยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ยิงยิงหอมดิยิงหอมดิมึงเล่นเป็นมันเนี่ย พีบีอะเกมมิ่งเกียร์นะเว้ยยิงไป นั่นแหละดีมาก โอ้โหสุดยอด ปัง ไอ้ควาย เอาลงตึกไปแล้ว ยืนบื้อ หัวแตกไป ตาย อ่าทำอะไรยิงอะไรยิงตายหัวแตก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบดิ หลบดิวะ เร็ว ยิงฮอมัน ยิงฮอมนี่ยิงฮอมนี่ชนะแล้วเนี่ย ยิงไป ปืนพังได้ไงวะยิงไม่โดนเลยเร็วจะชนะแล้ว เร็วเร็วเร็ว มีคนมีคนยิงฮอกูอยู่มึงยิงฮอกูเหรอตายไป โอ้โหกูก็ตายเหมือนกัน เร็วยิงเร็วเร็วเร็วจะชนะแล้ว โอ้กากเกียนใช่ไหมฝั่งนู้นน่ะ เออเอาชนะ ออน ไปกดเลยกดเลย กล้าเล่นหรือเปล่ามึงอ่ะบอสดิโถ ยศบ้างนะเว้ยเจอสามขีดเปล่าใช้หลังป้าเนี่ย เอาตายไม่ยิงหัวนะ Headshot double kill ยิงอะไรยิงอะไรเขายิงหัวชิง headshot ออน ขอยิงหัวมึงยิงอะไร ฮะ เนี่ย หัวแตกเว้ย เกมมิ่งเกียร์ E-SPORT ตื้อตื้อ Headshot หัวคือ อะไรน้องหัวแตกไปดิ หัวแตกไปดีน้องชาย โอ้โหกูโดน เป้าเฮี้ยนี่ยิงยาก เป้ามันตรงนี้ แน่โด ความเป็น E-SPORT แตกดิ Payback เฮ้ยจ้า ใช้มีด วาย จะใช้มีด หัวแตกดิ หัวแตกดิ ไอ้บุกเข้าไป ไอ้หัวแตกดิ ออน กูเก็บเรียงตัวเลยอ้าวอย่าไล่ไปไหนไอ้หนุ่มหนุ่มไหนวะ หัวแตกไปเฮ้โถ เด็กเด็ก เด็กเด็กเว้ย เลือดร้อยเดียวกูไม่กลัวหรอก ขี้เกียจแบกพวกมึงแล้วนะ โอ้ my god เนี่ย ไปไป มาเนี่ย หัวแตก ป่าถบ อยู่ข้างล่างเยอะ เต็ดกู <laughs> ตุ้ม โอ้ double kill mass kill หัวแตกว่ะ หัวแตกอีกแล้ว โคตรอ่อนเลยกูเปิดโปรแล้วเนี่ยปั๊บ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  กูก็แตกเหมือนกันเฮ้ยยิงเบื่อเนี่ย กูจะยิงร้อยตัวแล้วพวกมึงอ่ะไม่ยิงกันเลย หัวแตกอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว หัวแตกอีกแล้วฮะโอ้ย เนี่ยไม่ก็หัวแตก เฮ้ยแบก เออ หัวแตกว่ะโอ้ โคตรกากเลยพวกมึงอ่ะ นี่ โอ้หัวแตกอีกแล้วอ่ะ <laughs> โคตรเทพ เออเอ้ยอะไรวะ โอ้ ไอ้หัวคู่เว้ย ไอ้หัวอีกแล้วเนี่ย ไอสัตว์เลยโดนระเบิด
Red team win.
โอ้ดูดิ แพ้เฮีย ยิงอยู่คนเดียวอ่ะ ดีนะไอ้พวกนั้นเข้ามาไม่ทัน <laughs>